เปิดประวัติเปาป้อม 10 ตำรวจเอกวัชรินทร์ จากนักมวยสู่ครูมวยและกรรมการมวยคนไทยคนเดียว บนสังเวียนONEลุมพินี ปลิดชีพตัวเองคาดเครียดจากการทำงานและมีภาวะโรคซึมเศร้า วันที่ 16 มิถุนายน พลตำรวจโทนุสรณ์ กฤติยโชติ สว สอบสวนสน.ลาดพร้าว รับแจ้งเหตุตำรวจยิงตัวตายเหตุเกิดคอนโดลุมพินีเซ็นเตอร์ ซอยลาดพร้าว 111 แขวงคลองจั่นเขตบางกะปิกทม.รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพ 10 ตำรวจเอกวัชรินทร์ รัตนิพนธ์ ตำแหน่งผบ.หมู่จเรตำรวจ มีฉายาที่คนมวยรู้จักกัน เปาป้อม เป็นกรรมการมวยและครูมวยอายุ 33 ปี สภาพนอนหงายจมกองเลือดอยู่บนฟูก นอนปูกับพื้นห้อง ไม่สวมเสื้อ นุ่งกางเกงวอร์มขา3ส่วน สีดำ ใช้อาวุธปืนยิง ปืนซิกซาวเออร์ ขนาด 9 มม.ยิง เข้าขมับซ้ายทะลุขมับขวา1นัด มือซ้ายพาดลำตัวด้านขวา ทูตมรณะตกอยู่ใต้ข้อศอกแขนขวาเก็บไว้เป็นหลักฐาน พลตำรวจเอกธนาพันธ์ ผดุงการ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าว เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยและการต่อสู้หรือร่องรอยการงัดแงะ เมื่อสอบสวนนางสาวนันทิดาหนูนุ่น อายุ 37 ปีภรรยาผู้เสียชีวิตให้การว่า ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่บ้านคนเดียว ส่วนภรรยาออกไปทำงานเป็นพนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาราชบูรณะ เมื่อกลับจากทำงานช่วงประมาณ 4 ทุ่ม เปิดประตูเข้าไปพบเปาป้อมเสียชีวิตแล้ว ทั้งนี้สามีไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือการเงินใดๆ แต่สามีมักจะเครียดจากการทำงานและมีภาวะซึมเศร้า เมื่อก่อนเคยทะเลาะและทำร้ายภรรยาแต่ช่วงหลังทำตัวดีขึ้น เคยไปหาและบอกหมอว่าอยากฆ่าตัวตาย คาดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย สำหรับพลตำรวจเอกวัชรินทร์ รัตนิพนธ์หรือเปาป้อมก่อนจะมาเป็นกรรมการตัดสินมวยเคยเป็นนักมวยมาก่อน เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ผ่านการชกมามากกว่า 150 สังเวียน ก่อนจะต้องอำลาอาชีพมวยเมื่ออายุประมาณ 18 ปีเพราะได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายก็หวนมาวงการด้วยการเป็นครูสอนมวย และสอบเข้าเป็นกรรมการผู้ตัดสินมวยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ถือเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินมวยที่อายุน้อยที่สุด แต่ผ่านประสบการณ์ชี้ขาดบนสังเวียนมวยมาแล้วอย่างโชกโชน และยังเป็นกรรมการผู้ชี้ขาดชาวไทยคนแรกและคนเดียวในสังเวียนONEลุมพินี และเวทีระดับโลกวันการันตีความสามารถด้วยถ้วยรางวัลเกียรติยศมากมายเช่น รางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมของสนามมวยลุมพินี และรางวัลผู้ตัดสินดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย 2 ปีซ้อน ประวัติเปาป้อม สิบตำรวจเอกวัชรินทร์ รัชนิพนธ์ สังกัดสำนักงานจเรตำรวจกองตรวจราชการที่ 9 ภูมิลำเนา เปาป้อมเป็นคนอำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง มีความชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก เริ่มชกมวยตอนอายุ 9 ขวบ พอจบม.3 ก็ได้มาอยู่ค่ายป.ชัยวัฒน์ โดยอาจารย์อลัน จันทนุกุลกิจ พามาฝากกับโกร่ง สยามเมืองใต้ คุณชัยวัฒน์ วุฒิไกรสกุล คุณบุญโด่งศักดิ์ชัยวัฒน์ ลุงปิงภูธร โดยขึ้นมาอยู่ค่ายมวยกับเพื่อน2คน โดยโกร่งได้ตั้งชื่อให้เพื่อนชื่อ ฝนแปด และเปาป้อมชื่อแดดสี่ และศึกษาต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ ชกมวยไปด้วย เรียนหนังสือไปด้วย แต่มาโชคร้ายเลิกมวยตอนอายุ 19 ปี เพราะเปาป้อมเกิดอุบัติเหตุแขนหักนะคะ จากนั้นด้วยความที่ต้องการหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนก็รับสอนมวยตามบ้านตามโรงแรม จนมาเรียนต่อที่มหาลัยรัตนบัณฑิต ต่อมาได้มีโอกาสเข้าอบรมเป็นผู้ตัดสินมวยไทยอาชีพ และได้สอบเข้าเป็นกรรมการสนามมวยเวทีลุมพินี เมื่อปีพ.ศ. 2556 ก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินมวยที่อายุน้อยที่สุดนะคะ แต่ผ่านประสบการณ์ชี้ขาดบนสังเวียนมวยมาแล้วอย่างโชคโชน เกียรติประวัติการทำงานนะคะ กรรมการยอดเยี่ยมสนามมวยเวทีลุมพินีปีพ.ศ. 2561 กรรมการยอดเยี่ยมการกีฬาแห่งประเทศไทย ปีพ.ศ. 2561 และปีพ.ศ. 2562 2 ปีซ้อนนะคะ และกรรมการคนเดียวของประเทศไทยที่ได้รับโอกาสตัดสิน ONEลุมพินีและ ONEแชมเปี้ยนชิพ และวันนี้มีการจัดการแข่งขัน ONEลุมพินี ทีมงานก็พยายามโทรติดต่อแต่ไม่มีคนรับสายจนมาทราบข่าวเศร้าดังกล่าว อย่างไรก็ตามทาง วี วี่ News ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ และขอบคุณข้อมูลจาก springnews.co.th